คือกลุ่มคนที่เป็นโรคกรดไหลย้อนเรื้อรัง หรือว่าเป็นนานๆนะคะ ก็จะมีการเกิดภาวะแทรกซ้อนได้ เรื่องของภาวะหลอดอาหารอักเสบ แล้วก็หลอดอาหารอักเสบนานๆ ก็จะมีภาวะเรื่องของหลอดอาหารตีบได้ หรือว่ามีการเปลี่ยนแปลงเซลล์ผิวนะคะ จนถึงขั้นกลายเป็นมะเร็งหลอดอาหารได้
เนี่ยวันหยุดก็ยังหอบงานกลับมาทำที่บ้านอีก แทนที่จะพาแม่ออกไปข้างนอก หาอะไรกินบ้าง
กินข้าวบ้านนี่แหละแม่อย่าออกไปไหนเลยโควิดยังไม่ไปไหน
ถ้างั้นเดี๋ยวแม่สั่งอะไรอร่อยๆมากินแล้วกันนะ ขาหมูเยอรมัน
ไขมันเยอะ
พิซซ่า
แป้งเยอะอะแม่
อาหารญี่ปุ่น
ของดิบหมักดองเดี๋ยวท้องอืดแม่
ห่วงแม่เหรอ
ใช่แม่ช่วงเนี้ยท้องหนูเสียบ่อยด้วยอ่ะ
ถ้างั้นเดี๋ยวแม่เลี้ยงเอง
งั้น ตามใจแม่เลยเอาเมนูที่แม่ชอบเลยนะตามใจวันนึง
เดี๋ยวแม่สั่งเผื่อหนูด้วยละกัน
ครับผมขอบคุณครับเจ้ามือคนสวย อาการอันตรายยอดฮิตของคนวัยทำงาน อาการทางจิตยังไม่บ้านะเอ๊ะหรือเปล่านี่ถ้าคุยคนเดียวได้ขนาดเนี้ยก็ต้องมีอาการบ้างแหละ โรคอ้วนเฮ้ยจะอดตายอยู่ละเอาอะไรมาอ้วน ใช่ เราออกจะ slender หุ่นนางแบบขนาดนี้ โรคกระเพาะ อันนี้ไม่แน่ช่วงนี้ปวดปวดหายหายข้าวปลาก็ไม่ค่อยกินตรงเวลา
นั่งเพ้ออะไรอ่ะ ของมาส่งแล้วเนี่ย ไม่ได้ยินหรือไง
จ้า
เป็นอะไรหรือเปล่าลูก
ปวดท้องอะแม่รู้สึกแสบท้องที่ลิ้นปี่อะ
ถ้างั้นแม่ว่าไปให้หมอเช็คสักหน่อยดีกว่าเนาะ เนี่ยอาการมันคล้ายกรดไหลย้อนนะ ไม่ใช่โรคกระเพาะธรรมดาแล้วอะลูก
จ้าแม่ว่าจะไปอยู่ช่วงนี้เป็นบ่อยมากเวลากินข้าวอิ่มอะ
สวัสดีค่ะ พบกับกุ๊กกิ๊กและรายการ Bangkok Life Healthy Station สาระสุขภาพเพื่อชีวิตที่มีความสุขมากกว่าเช่นเคยนะคะ คุณผู้ชมคะจากเหตุการณ์เมื่อสักครู่นี้นะคะ ก็ทำให้เห็นแล้วค่ะว่าเรื่องของอาการแสบร้อนหลังรับประทานอาหารเนี่ยเกิดขึ้นเป็นประจำกับใครหลาย ๆ คนนะคะ จนบางครั้งเนี่ยหลายคนก็จะรู้สึกว่ามันเป็นสิ่งที่เป็นปกติเป็นธรรมดา เป็นอาการที่เกิดขึ้นเป็นประจำแล้วไม่ได้สร้างอันตรายอะไรให้กับร่างกาย ซึ่งในความเป็นจริงแล้วค่ะ อาการแสบร้อนหลังจากรับประทานอาหารหรือว่ากรดไหลย้อนเนี่ยเป็นอันตรายได้มากกว่าที่คุณคิด ถ้าหากว่าเราไม่ได้ดูแลร่างกายให้ถูกวิธีค่ะ ซึ่งในวันนี้ค่ะ รายการ Bangkok Life Healthy Station นะคะเราได้รับเกียรติจากแพทย์หญิงชุติมาคงชยนันท์นะคะอายุรแพทย์โรคทางเดินอาหารและตับโรงพยาบาลลาดพร้าวจะมาให้ความรู้กับเราเกี่ยวกับเรื่องของโรคกรดไหลย้อนนั่นเองค่ะ สวัสดีค่ะคุณหมอ
สวัสดีค่ะคุณกีค่ะ
ค่ะ วันนี้หนูอยากจะถามเกี่ยวกับเรื่องของโรคยอดฮิตเลย หลายคนเป็นกันเยอะมากกรดไหลย้อนค่ะ
ค่ะ
มันคืออะไรมันมีสาเหตุมาจากอะไรคะคุณหมอ
ค่ะ ค่ะก่อนอื่นเราต้องมาทราบกลไกการเกิดโรคกรดไหลย้อนก่อนนะคะ
ค่ะ
ค่ะโรคกรดไหลย้อนนะคะมีกลไกเกิดจากหูรูดหลอดอาหารส่วนปลายค่ะมีการคลายตัวนะคะค่ะเป็นครั้งคราวนะคะเลยทำให้คนไข้มีอาการเหมือนแสบร้อนบริเวณกลางอกนะคะเรอเปรี้ยวนะคะหรือว่าบางคนนะคะก็จะมีอาการเหมือนมีน้ำขมๆน้ำเปรี้ยวๆนะคะ
ค่ะ อา ค่ะ อา ค่ะ
ไหลย้อนขึ้นมาบริเวณหน้าอกนะคะหรือคอหรือว่าในปากนะคะซึ่งอาการเหล่านี้ค่ะก็เป็นอาการเฉพาะสำหรับโรคกรดไหลย้อนนะคะจ้ะแล้วก็ยังมีบางคนนะคะก็จะมีอาการแน่นหน้าอกนะคะ
ขึ้นมา อืม ค่ะ
ซึ่งคล้ายๆโรคหัวใจนะคะแต่เราก็ตรวจร่างทางหัวใจแล้วก็พบว่าปกติดีนะคะ
ค่ะ อัตราการเต้นหัวใจอะไรปกติไม่ได้เป็นโรคหัวใจแน่นอน
ใช่ใช่ค่ะแล้วก็ลองทานยาลดกรดดูนะคะเพราะว่าอาการดีขึ้นอันเนี้ยก็สามารถวินิจฉัยว่าเป็นโรคกรดไหลย้อนได้นะคะค่ะก็นอกจากอาการทางหลอดอาหารแล้วนะคะก็ยังมีอาการนอกหลอดอาหารนะคะที่เราพบบ่อยก็คืออาการไอเรื้อรัง
อา ค่ะ โอ้
นะคะ
อ๋อค่ะ
เจ็บคอเรื้อรังนะคะหรือว่าเสียงแหบเรื้อรังหรือว่าบางคนนะคะก็มาด้วยอาการหอบหืดนะคะทั้งๆที่ได้รับยาหอบหืดแล้วอาการไม่ดีขึ้น
อืม ค่ะ แล้วอย่างนี้เวลาเราเป็นแล้วเนี่ยระหว่างที่เราเป็นเราควรจะมีวิธีการปฏิบัติตัวอย่างไรต้องมีวิธีการรักษายังไงบ้างคะคุณหมอ
จ้ะ อ๋อสำหรับกรดไหลย้อนนะคะเริ่มต้นก็ตั้งแต่การปฏิบัติตัวนะคะก็จะต้องปรับเปลี่ยนพฤติกรรมนะคะการใช้ชีวิตประจำวันเริ่มตั้งแต่แนะนำลดน้ำหนักนะคะ
ค่ะ อืม โอ้โฮยากเลย
<laughs> ในกลุ่มคนที่มีน้ำหนักเกินนะคะแล้วก็พยายามลดการสูบบุหรี่
ค่ะ อา
นะคะ
สูบบุหรี่ก็เกี่ยวด้วย
ใช่สัมพันธ์ได้ค่ะแล้วก็งดการดื่มสุราสำหรับการรับประทานอาหารนะคะก็แนะนำให้หลีกเลี่ยงพวกของมันๆนะคะแล้วก็งดการดื่มกาแฟ
ค่ะ ค่ะ อ๋อ
นะคะ แล้วก็แนะนำให้รับประทานอาหารเป็นมื้อน้อยๆแต่บ่อยๆนะคะ
ค่ะ
ทานแล้วก็ห้ามนอนทันทีต้องทิ้งไว้อย่างน้อย3ชั่วโมงหรือว่าถ้าเกิดบางคนมีอาการกรดไหลย้อนช่วงกลางคืนนะคะก็หมอก็แนะนำให้อาจจะนอนยกศีรษะสูงนะคะสูงเท่าไรก็สูงประมาณ8นิ้วนะคะ
อา ค่ะ ค่ะ อืม โอ้โฮสูงอยู่
8 นิ้วใช่ค่ะอาจจะนอนเป็นนอนตะแคงซ้ายนะคะก็คือเพื่อจะลดอาการกรดไหลย้อนช่วงกลางคืนได้นะคะจ้ะแต่ถ้าเกิดสมมติว่าเราปรับพฤติกรรมและอาการกรดไหลย้อนก็ยังไม่ดีขึ้นนะคะยังมีอาการแสบร้อนหน้าอกเรอเปรี้ยวอยู่นะคะแล้วก็รบกวนชีวิตประจำวันนะคะก็หมอแนะนำให้รับประทานยานะคะโดยยาในกลุ่มที่หมอแนะนำก็คือเป็นกลุ่มยาลดกรดนะคะวิธีการทานก็คือแนะนำให้ทานเป็นก่อนอาหารนะคะก่อนอาหารเช้าประมาณครึ่งชั่วโมงนะคะก็ทานวันละครั้งนะคะนานประมาณ
ค่ะ อื มค่ะ ค่ะ อ๋อ อา ค่ะ
4-8 สัปดาห์นะคะ
อืม
ใช่ค่ะถ้าดีขึ้นค่ะก็สามารถหยุดยาได้นะคะแต่ถ้าไม่ดีขึ้นเราอาจจะพิจารณาให้รับประทานเป็นวันละ2ครั้งนะคะก็เป็นก่อนอาหารเช้ากับเย็นนะคะแต่ถ้าเกิดทานยาแล้วยังไม่ดีขึ้นก็แนะนำว่าอาจจะต้องมาตรวจนะคะเพื่อการวินิจฉัยอีกทีหนึ่งนะคะ
นานอยู่ ค่ะ ค่ะ อา อืม ต้องมาหาคุณหมอชุติมาเนี่ยแหละค่ะนะคะให้คุณหมอดูให้หน่อยแต่ว่ากิ๊กเชื่อว่าหลายๆคนถ้าสมมติว่าเรามีวิธีการดูแลปรับเปลี่ยนพฤติกรรมแล้วทานยาแล้วด้วยแต่ว่ามันก็ยังไม่หายอยู่ดีอาการหนักขึ้นไปเรื่อยๆเนี่ยมันมีผลที่จะทำให้เป็นโรคอะไรร้ายแรงขึ้นไหมคะ
ถูกต้อง จ้า อืม คือกลุ่มคนที่เป็นโรคกรดไหลย้อนเรื้อรังหรือว่าเป็นนานๆนะคะก็จะมีการเกิดภาวะแทรกซ้อนได้ภาวะแทรกซ้อนที่เราเจอก็คือเรื่องของภาวะหลอดอาหารอักเสบนะคะ
ค่ะ อื ม
ซึ่งความรุนแรงเนี่ยก็จะมีอยู่4เกรดนะคะก็เป็นตั้งแต่
ค่ะ
A B C D นะคะแล้วก็หลอดอาหารอักเสบนานๆนะคะก็จะมี ภาวะเรื่องของหลอดอาหารตีบได้
อื
นะคะ
ม
หรือว่ามีการเปลี่ยนแปลงเซลล์ผิวนะคะจนถึงขั้นกลายเป็นมะเร็งหลอดอาหารได้นะคะซึ่งความเสี่ยงนะคะก็คือในกลุ่มที่เป็นแบบเพศชาย
โอ้ น่ากลัว อืม
นะคะอายุมากกว่า50ปี
ค่ะ
สูบบุหรี่นะคะ
โอ้โฮ
หรือว่าเป็นโรคกรดไหลย้อนที่เป็นเรื้อรังนานมากกว่า5ปีนะคะใช่ค่ะหรือว่ากลุ่มคนที่อ้วนนะคะก็คือ
อ๋อ
BMI มากกว่า 25
อืม
นะคะหรือว่ามีภาวะเรื่องของหูรูดหย่อนนะคะเป็นเรื่องของกระบังลมหย่อนนะคะ
เรื่องของกลไกการทำงานที่พอมัน่ไม่ปกติอะแน่นอนมันก็ต้องมีเรื่องที่เป็นเอฟเฟกต์ตามมา
ใช ที่ผิดปกติถูกต้องถูกต้องค่ะ ใช่
คุณหมอคะแล้วอย่างนี้ต้องมีอาการขนาดไหนถึงจะต้องมาพบแพทย์อะคะ
นะคะ ค่ะ ค่ะเมื่อไรที่พบแพทย์นะคะคำตอบก็คือเมื่อมีสัญญาณเตือนนะคะสัญญาณเตือนดังต่อไปนี้นะคะก็คือมีอาการเรื่องของกลืนลำบากนะคะ
อา อืม อากลืนไม่ค่อยลงมันติดค่ออยู่
ใช กลืนติดติดอย่างเงี้ยค่ะหรือว่ากลืนแล้วเจ็บอันนี้ค่ะต้องรีบมาหรือบางคนก็คือมีอาการอาเจียนต่อเนื่องนะคะประมาณมากกว่า10ครั้งนะคะ
ค่ะ อืม โอ้โฮไม่ปกติแน่นอน
จะ ใช่ค่ะหรือว่ามีภาวะเลือดออกทางเดินอาหารนะคะก็เช่นอาเจียนเป็นเลือดนะคะห
อา
รือว่ามีภาวะถ่ายดำนะคะ
ค่ะ
มีภาวะซีดโลหิตจางขาดธาตุเหล็ก
อืม อืม
อันนี้ค่ะก็ต้องรีบมานะคะหรือว่ามีภาวะน้ำหนักตัวลดลง
ค่ะ
ทั้งๆที่เราไม่ได้ตั้งใจลดน้ำหนักก็คือลดมากกว่า
อา
7% ของน้ำหนักตัวปกติอย่างเงี้ยค่ะก็ต้องรีบมาพบแพทย์หรือว่ารับประทานยาเองแล้วอาการไม่ดีขึ้นนะคะอย่างนี้หมอก็แนะนำว่าต้องรีบมาพบแพทย์จ้ะ
ค่ะ อืม ค่ะก็มาพบคุณหมอได้เลยใช่ไหมคะ
ได้ค่ะ
เพราะฉะนั้นวันนี้ก็ถือว่า เราได้รับข้อมูลความรู้ต่างๆ ครบถ้วนเลยนะคะ เกี่ยวกับเรื่องของโรคกรดไหลย้อน ต้องขอขอบพระคุณอย่างสูงเลยนะคะสำหรับแพทย์หญิงชุติมาคงชยนันท์นะคะอายุรแพทย์โรคทางเดินอาหารและตับโรงพยาบาลลาดพร้าวนะคะขอบพระคุณค่ะคุณหมอ
ค่ะค่ะยินดีค่ะ
อย่าลืมเช็คตัวเองให้ดีซะก่อนนะคะ จะได้ไม่ต้องมาตามแก้ที่หลัง ต้องปรับเปลี่ยนพฤติกรรมกันด้วยนะคะ วันนี้เวลาของรายการ Bangkok Life Healthy Station ก็หมดลงแล้วนะคะ ก่อนจากกันอย่าลืมค่ะ ดูแลรักษาสุขภาพกันด้วยนะคะ วันนี้กุ๊กกิ๊กและคุณหมอลาคุณผู้ชมไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันพิมพิชาพิทักษ์ไทย ผู้จัดการศูนย์กระดูกและข้อและศูนย์ศัลยกรรมโรงพยาบาลลาดพร้าว การให้บริการของโรงพยาบาลลาดพร้าว ศูนย์เฉพาะทางอาคาร 3 ในปี 2566 นี้ เราได้มีการพัฒนาและก็ดูแลในเรื่องของการให้บริการศูนย์เฉพาะทาง โดยเน้นในเรื่องของการให้บริการทางด้านศูนย์กระดูกและข้อ ซึ่งศูนย์กระดูกและข้อเนี้ยเราจะมีการผ่าตัดโดยการผ่าตัดผ่านกล้อง ไม่ว่าจะเป็นเอ็นข้อเข่า ข้อไหล่ ข้อมือหรือข้อเท้า แล้วก็มีการผ่าตัดแบบส่องกล้องทางกระดูกสันหลังนะคะ นอกจากนี้ในการฟื้นฟูเราก็ยังมีหน่วยของกายภาพบำบัด ซึ่งเราจะดูแลในเรื่องของการบริหารกล้ามเนื้อ โดยใช้เทคโนโลยีที่ทันสมัยในเรื่องของ robot เข้ามาในช่วยของการฟื้นฟูนะคะ ส่วนศัลยกรรมเองเรามีคลินิกเฉพาะทางในการดูแลแผลเบาหวาน ซึ่งเราเน้นในเรื่องของการดูแลคนไข้ไม่ให้ถูกตัดอวัยวะ แล้วก็คลินิกทางเดินปัสสาวะ จะมีการตรวจแล้วก็วินิจฉัยในเรื่องของระบบทางเดินปัสสาวะ มีการผ่าตัดทางศัลยกรรมผ่านกล้อง ไม่ว่าจะเป็นการผ่าตัดนิ่วในถุงน้ำดี การผ่าตัดไส้เลื่อน หรือการผ่าตัดไส้ติ่ง ศูนย์ทางเดินอาหารและตับเองเราก็มีการดูแลในเรื่องของการส่องกล้องทางเดินอาหาร ตั้งแต่ทางเดินอาหารส่วนบนจนถึงทางเดินอาหารส่วนล่าง เพื่อช่วยในการวินิจฉัยและก็ตรวจรักษานะคะ นอกจากในเรื่องของการให้การรักษาแล้วนะยังมีเรื่องของการให้การบริการการตรวจสุขภาพเพื่อคัดกรองและก็ตรวจรักษา โดยเราจะมีศูนย์ตรวจสุขภาพ แล้วก็มีการตรวจโดยเรื่องของการทำ MRI หรือ CT scan นะคะ เพราะการดูแลและห่วงใยสุขภาพหลักของคุณคือหน้าที่หลักของเรา